คุณบิดามารดา บูชาครูบาอาจารย์ บูชาเหล่าบูรพะบูรพามหากษัตราธิราชเจ้าในผืนแผ่นดินสยามเรา มีเก้าพระองค์ แล้วก็เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีในรัชกาลปัจจุบัน เราสร้างพระไว้ในแผ่นดินสยาม นะเพื่อบูชาคุณหนุนดวงชะตาชีวิตของเรา เวลามีคนมาก้มกราบพระที่เราสร้างเท่ากับมาเสียบ เสียบปลั๊กชาร์จแบตให้เรา เท่ากับมาต่อบุญให้เราเสริมดวงให้เราหนุนดวงให้เราเพราะดวงเรามันอยู่ที่นี่ แล้วองค์พระก็จะนั่งอยู่ในฐานบัลลังก์นั่งบัลลังก์นี้ นะแล้วองค์พระท่านก็จะแผ่บุญบารมีองค์พระจะมั่นคงและอยู่ได้ก็ต้องอาศัยฐาน ฉะนั้นเศียรจะสำคัญดวงพระเนตรจะสำคัญองค์พระจะสำคัญสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือฐาน ถ้าไม่มีฐานองค์พระจะสูงสง่างามไม่ได้ ถ้าไม่มีฐานองค์พระก็จะมั่นคงไม่ได้ ฉะนั้นแล้วปัจจัยทั้งหมดที่โยมจะถวายในวันนี้จะถูกวางลงในฐานนี้ โยมจะร่วมสร้างพระองค์นี้เท่าไหร่โยมเอาปัจจัยใส่ในมือไว้เลยเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาอธิษฐาน หนึ่งแบงค์ลงนี้หนึ่งแบงค์เอาใส่กระเป๋ากลับคืนไปไว้ต่อยอดเรามาถือไว้ในมือนะโยมนะเดี๋ยวพระอาจารย์นำพาอธิษฐานส่วนแผ่นทองมีไหมหลวงตา อ่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพาโยมอธิษฐานเลยจะได้ไม่เสียฤกษ์นะจะได้ไม่เสียฤกษ์จะได้อ่าก็คือหนึ่งแบงค์เอาไว้ในฐานหนึ่งแบงค์ก็อ่าหลังจากอธิษฐานเสร็จก็ให้เอาวางลงใส่ในกระเป๋าอ่าเอาไว้ในกระเป๋าเราก็คือเอาไว้เป็นมงคลชีวิตนะเป็นทุนนะเหมือนหลวงพ่อคูณเนี่ยถ้าโยมยื่นให้สี่ห้าใบ หลวงพ่อคูณท่านจะหยิบเอาแค่ใบเดียวนะทำไมใบอื่นๆท่านไม่เอาล่ะท่านก็บอกว่าแบ่งกินแบ่งทานนะพ่อก็เอามาใบหนึ่งลูกเก็บไว้ไปดูแลครอบครัวหนึ่งใบ นะโยมท่านทั้งหลายที่มาวันนี้พระอาจารย์บอกเลยว่าท่านคือผู้โชคดี โดยเฉพาะวันนี้โยมได้มาได้ร่วมบุญได้เกาะชายผ้าเหลือง ได้ร่วมบุญเกาะชายผ้าเหลืองหลวงตาไหม ซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ฤาษีพรหมาวัดผานางคอย นะเป็นครูบาอาจารย์ที่มีอภิญญาที่มีปฏิปทานน่าเลื่อมใส นะท่านผู้ทรงคุณอเนกอนันต์มีศิษยานุศิษย์มากมาย นะมีศิษยานุศิษย์มากมายวันนี้หลวงตาท่านได้มา เป็นต้นบุญนะเป็นต้นบุญอย่างคุณโยมผู้เป็นเจ้าภาพนะพระอาจารย์ก็ไม่ไม่ทราบว่าท่านชื่ออะไรพอดีมาไม่ทัน นะท่านเป็นเจ้าภาพต้นบุญนะเป็นเจ้าภาพต้นบุญคนที่เป็นเจ้าภาพต้นบุญก็คือเป็นผู้ที่นะนำนะนำทางนะนำทาง